สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผม Gim Krk ก็วันนี้ก็จะมาเล่นใน map ของ Hunger Game นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้เล่นเบสบอลนะครับ ใครที่อยากให้เล่นก็
คอมเมนต์
พิมพ์คำว่า1กดคำว่า1ในคอมเมนต์นะครับ ถ้าไม่ให้เล่นก็กดคำว่า2นะครับ ก็ไปเริ่มกันเลย ไหนต้น
สวัสดีครับผม
อยู่ไหน ต้น Channel นะฮะ
นะครับ
อยู่ใน Hunger Game เนี่ยโอ้โห
นี่ครับสวัสดีครับ นี่ครับ ตัวจริงเสียงจริงไหมครับ ขอสัมภาษณ์ครับ ตัวจริงไหมครับ
ตัวจริง
แต่ปลอมนะครับ เป็นพี่น้องกันใช่ไหมครับ ไม่มีของ
ตัวมาฟังให้ชัดอย่าเพิ่งร้อนตัวเอาไม่รู้จักความรัก
โอ้โห
ก็ไปเริ่มกันเลย
เดี๋ยว โหมีคนมี SCP ด้วยอ่ะ พี่เร็วกดเร็วมีคนเป็น SCP ด้วย ฮึบ วันที่ฟ้าลงบนกันมา ไหนอ้ออะไร
ไอ้ต้นอยู่ตรงนั้นอยู่หรอ
อยู่อะไรไม่ได้อยู่ มันจะไปไหนของมันวะ
ฉันจะหึงร้อนแต่เอาไปจากความรัก
เมื่อกี้มันแหลกอะ ถึงว่า
เดี๋ยวกำลังเดินไปหาอยู่ สโมกกิ้งเรามาฟังให้ชัดอย่าง
มันอยู่ตรงเสา
โอ้ยจากความรักเบเบ้ นะ โดส
เด้งใช่ไหม
ฉัน
ตัดคลิปเลยพี่ตัดคลิป
เอาเด้งเฉย เอาใหม่ครับเอาใหม่
เร็ว
เราสองเรามาแล้วจากคนสองคนไปกับประเทศสองตัวตำแหน่งตัวจุดสังคมจะตามไปขีดซื้อไปได้อีก
กดสองครั้งกดสองครั้ง
สโมกกิ้งเรามาฟังให้ชัดอย่าเพิ่งร้อนตัวอะไรจ้ะ
เมื่อกี้มาแล้ว ไม่ต้องเป็นไรเมื่อกี้มาแล้ว
เดี๋ยวขอตัด ก็เมื่อกี้ผมก็เล่นไม่ได้ผมก็เปลี่ยนมาเป็นสกายวอลแบบ เป็นแบบเลยนะครับเป็นแบบ นะครับแบบนั้นนะมันชอบเด้งเหรอครับโอ้ย ใครที่อยากให้ผมไม่เล่นแบบนั้นก็กด1นะครับใครที่อยากให้เล่นก็กด2ครับ
อย่าง
ฟ้าหลังพ้นจะยา ขอตัดกันนะ ก็มาเลย โอ้โห ไอ้นี่มา ไอ้นี่มา นั่งดื่มเบียร์ห้องขาดจากไหนเดี๋ยวมีรังไงชัด อย่าเพิ่งร้อนตัวไอ้มันจากความรัก เบเบ้ ก็ไม่สิ
ถูกต้องนั่นแหละด่านหิมะ
ไหนอยู่ไหนอะ
โคละอัน ออกออก
ไม่ออก
ออก
ผมก็ไม่ต้องเล่นกับน้องก็ได้นะ เร็วๆ เดี๋ยวขอตัดก่อนนะ ขอตัด ก็ซีวีสุดท้ายนะครับ ก็มาครับโอ้9 9แล้วไงต่อ9 9 9 8 7 6 5 4 3 2 1ครับ 1เร็ว 1
Let's go man.
ต้องไปดิอีหนู เอาแลกตอนนี้
โอ้
นี่คือการสกายวอลของผมอะ
ลูกดี
สโมกิ้งเรามาฟังให้ชัด อย่าเพิ่งร้อนตัวไม่พูด
โอ้โหดูรามเลยเหม็นกูเลย เฮ้ย ขออภัยครับที่ใช้คำหยาบครับผม เกมโหมดให้เล่นไหม บอกแล้วว่าไม่มี เกือบ
มากันแหละ เล่นด้วยขวด มากัน
โอ้มีคนตาย
เตรียมของได้ละ
โคตรเร็ว
ไป สโมกิ้งเรามาฟังให้ชัดอย่าเพิ่งร้อนตัวเอาจากความรัก
อ้าว ไอ้บ้า
แต่จังนั้นเลยวะ
เด็ก วัดฟ้าฝนมา ใช้ดาบเพชรครับ ใช้ดาบเพชรดิรออะไร
เออเออเออ อ่ะ อ่ะ ยังนะเจ๊ ยังนะเจ๊ ยังนะเจ๊
ทำไมต้องตีเบาๆด้วย
มันแหลกอ่ะมันแหลก ตีไม่โดนตีไม่โดนเฮ้ย
อย่ามาเล่นซ้ำน้องนะ
เฮ้ยตายไหม โอ้อีสัตว์มึงไม่ตายด้วย
พี่จะมาเล่นซ้ำน้องนะเดี๋ยวน้องปันของให้ มันจะมีธนู โหดมาก
เดี๋ยว
พี่เก่งสายอะไรบ้างสายบวกหรือสายธนู
ไม่เก่งสักสาย
สายอะไรบอกมาเถอะไม่ต้องกลัวไม่อาย ไม่ต้องอาย
ไม่อายไม่อยากบอก
เฮ้ยชุด assassin กู
มาเดมาเดมาเด
ฉันต้องการ
ตายครับตายตายตายอีเอ้ย ชุดเกราะกูก็ไม่ได้
แต่แล้ว
ได้หรอ อุ้ยเต็มยศเลยกู
ฟูไดมอน ฟูไดมอน
ลองต่อใช่ไหม น่า ธนูที่ยิงเอ้าไม่มีอีก เดี๋ยวหาธนู
ไม่มีหรอกเบบี้
เฮ้ย
ของโหต้องยืด
ไหนธนู
มีอะไรฮะลูกธนูไม่มีก็คือมากากา ตายน้อง
เราวนมารอบแล้วนะเว้ย
มันเปิดแล้ว เหี้ยอะไร
โอ้ไปตีกันซึ่งซึ่งหน้าเลยกูเนี่ย
ก็ไม่โดน หัว
นี่ นี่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 โอ้ตาย
นัดเดียวมือตายบ้าโดนมัดใจตามากู
เอ้าเหลือกี่คนน่ะ
ปึ้งปึ้งปึ้ง
เหลือกี่คน
จ้า
เบิร์ดวอล์กกิ้งมาฟังให้ชัดอย่าเพิ่งรอเอาไว้ น่าพี่น่า เอ้า อยู่ดีก็ชนะครับ อ๋อ มันตกไม่สุดครับ ก็สำหรับนี้ขอลาไปก่อนครับ ใครชอบกดไลค์ชอบกดซับครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ